นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่30พฤษภาคม 2565 นะครับตรงกับวันจันทร์แรม15ค่ำเดือน6ปีขานสิ้นสุดเดือน6นะครับวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนะครับเหมาะแก่การมงคล โฉลกดีวันนี้กับสีที่ใช้แล้วมีความสำเร็จคือสีโทนดำสีม่วงแก่นะครับสีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกนะครับทิศที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ควรใช้เครื่องประดับมงคลที่เป็นนิลพลอยสีดำหินสีดำ เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นเดชในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาดอบตักถอฐานทอบุโททอบุเท่าและนอเนนนะครับเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นสีในทางทักษะตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอหนู Mindset วันนี้ ธุดงค์แปลว่าการฝึกฝนขัดเกลาตนเองลดการยึดติด พระธุดงค์คือพระผู้ปฏิบัติเคร่งครัดตามธรรมวินัย เว้นการยึดติดทั้งปวงมักแสวงหาความสงบละทิ้งความสบายอยู่ในที่วิเวก พระธุดงค์โบกรถพระธุดงค์เดินบนถนนที่ผู้คนสัญจรไปมาเพื่อลาภสักการะ พระธุดงค์ร้องขอจากผู้มีศรัทธาพฤติกรรมลักษณะนี้มิใช่พระธุดงค์นะครับขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับด้วยรักและห่วงใยจากผมอาจารย์ไก่นาลันทามีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ